สุด และใครไม่สวยที่สุด เพราะอะไร ห้ามตอบว่าตัวคุณเอง เพราะเราจะถือว่าคุณไม่มีความจริงใจ และจงบอกกับคนที่ไม่สวยที่สุด ในการเข้าประกวดครั้งนี้ ว่าไม่ให้เข้าประกวดอีก โดยไม่ให้เพื่อนเสียใจ คุณจะบอกว่าอย่างไร อีกครั้งนะคะ ในการประกวดในวันนี้ คุณคิดว่าใครสวยที่สุด และใครไม่สวยที่สุด เพราะอะไร ห้ามตอบว่าตัวเองนะคะ ตัวคุณ เพราะเราจะถือว่าคุณไม่มีความจริงใจ และจงบอกกับคนที่ไม่สวยที่สุด ในการประกวดในครั้งนี้ ว่าไม่ให้ขึ้นประกวดอีก คุณจะบอกกับเพื่อนอย่างไร ไม่ให้เสียใจค่ะ เชิญค่ะ
เคยจะถือ
ค่ะสำหรับน้องเด่นนะคะ
นั่นไงอ่ะณัฐวุฒิอ่ะ
คนที่สวยที่สุดในสายตาน้องเด่นวันนี้คือเบอร์8ค่ะน้องอ้นค่ะ
โอลิฟเนี่ยในอัน
เพราะว่าน้องอ้นมีหน้าตาโหงวเฮ้งที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าผากโด่งนูนจมูกที่ปลายคม
ในคนไหนเต็ง ไม่เบอร์แปดแหมคนไหน
อ้น
เชิด แล้วก็มีรูปหน้าที่เรียวสวยงาม ฟันขาวสะอาดและเรียงเป็นเม็ดข้าวโพด น้องเด่นชอบ หมายเลข8น้องอ้นค่ะน้องเด่นคิดว่า
คนไหนหมายเลขแปดวะ
นั่นไง
นอกจากเขาจะสวยแล้วเขาก็ยังมีความสามารถ
คนไหนเขาไม่เข้าใจคนไหนหมายเลขแปด
และที่สำคัญน้องเด่นคิดว่าเขาก็เหมือนผู้หญิงด้วยค่ะส่วนคนที่ไม่
คนที่ได้ รางวัลขวัญใจ
ป๊อปปูล่าไม่ใช่เหรอ
สวยนะคะ น้องเด่น คิดว่าเบอร์ข้างๆน้องเด่นค่ะ คือที่ตกรอบไปแล้วนะคะ เบอร์หมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4น้องต้นข้าว
ใช่ค่ะน้องเด่นคิดว่าเขายังดูเหมือนผู้ชายอยู่ทั้งจมูกแล้วก็ช่วงตัวค่ะ ก็ถึงเขาจะไม่ได้สวยเหมือนผู้หญิง แต่เขาก็สวยในลุคของเขา น้องเด่นก็อยากจะบอกเขาว่า เวทีนี้อาจจะไม่เหมาะกับเขา แต่เขาก็ยังมีเวทีต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นเวทีนางแบบที่วัดจากความมั่นใจ หรือเวทีอื่น เช่น เวทีที่ให้แสดงความสามารถอย่างเดียว หรืออะไรอย่างอื่น ที่ไม่ได้วัดจากความสวย น้องเด็กก็อยากจะบอกเขาว่า คนเราไม่ได้มีเวทีนี้เวทีเดียวค่ะ เรามี เวทีที่ให้แสดงออกมากมาย และน้องเด่นเชื่อว่า
คำถามตลกเนาะ
เขาพร้อมที่จะขึ้นเวทีพวกนั้น ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ
เปลี่ยนจากพวกนั้นเป็นเหล่านั้นจะดีไหม
เพราะการชายนะคะเหมาะกับน้องต้นข้าว
<laughs> เรานะ
ค่ะต่อไปเลยค่ะกรรมการค่ะ
รอเล่นนะคะอ่ะเรามาดูคะแนนของกรรมการอ่ะ10 ค่ะ
10 ค่ะ
9 ค่ะ 9.5 9
9ค่ะ 9.5 9 10 และ
ว้าเยอะมาก
10 และก็ 10ค่ะโอ้โหได้รับคะแนนท่วมท้นมาก
10 ค่ะ